ข่าวสั้นสมัครงานอิสราเอลประจำวันที่ 26 มีนาคม 2566 ยินดีกับคนที่จะได้บินทั้ง 108 คนที่จะได้บินในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ในสัปดาห์หน้าเรามาลุ้นกันว่าจะมีการประกาศรอบบินเพิ่มเติมในเดือนพฤษภาคมไหม โอกาสประกาศสูงมากครับ และสถานการณ์คิวสัมภาษณ์ในเดือนเมษายนยังจะมีอยู่อีกไหม สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไง เดี๋ยวช่อง Lungnoi จะมาวิเคราะห์ข้อมูลให้ฟังนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันพรุ่งนี้นะครับจะมี ผู้ที่จะเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลทั้งหมด 108 ท่านนะครับ ก็จะใช้เที่ยวบิน EY 407 แล้วก็ไปต่อเครื่องที่สหรัฐเอมิเรตส์โดยใช้เที่ยวบิน EY 598 นะครับ เพื่อไปประเทศอิสราเอล ก็หวังว่าทุกคนคงเตรียมอาหารการกินไปแล้วเนาะ เพราะว่าเที่ยวบินต่อเครื่องเนี่ยมันจะใช้เวลานานมาก หากเราไม่ได้เตรียมอาหารไปเนี่ยไปซื้อกินเนี่ยค่อนข้างแพงเลย ในวันที่ 26 นี้นะครับ ก่อนที่จะบินในวันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะ เรียก ผู้ที่จะเดินทางทั้ง 108 ท่านมาอบรมก่อนเดินทางนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมให้ความรู้นะครับ ว่าไปถึงที่โน่นจะต้องทำยังไง เวลาไปต่อเครื่องจะเดินยังไง มันจะมีป้ายบอกนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะ มี PowerPoint แสดงบนจอให้เราดูทั้งหมดนะครับ เขาจะแจ้งรายละเอียด ถ่ายรูปไว้เนาะ เผื่อเราลืม แต่ว่าส่วนมากก็จะเกาะกันเป็นกลุ่มละกันเนาะ ผมห่วงคนที่ไม่เคยเดินทางแหละ คนที่เคยเดินทางแล้วเขาจะเข้าใจเวลาไปต่อเครื่องที่ต่างประเทศนะครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับ เดินทางปลอดภัย แล้วก็ตั้งใจนะครับ เก็บเงินเก็บทอง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขนะครับ ข่าวต่อมานะครับ ก็จะพูดถึงโอกาสที่จะประกาศรอบบินเพิ่มในเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ น่าจะประกาศ ในสัปดาห์หน้านะครับ ต้นสัปดาห์เลย หรือไม่แน่อาจจะประกาศวันนี้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะเจ้าหน้าที่มาอบรมเนาะ คนที่จะเดินทาง เขาอาจจะ พออบรมเสร็จเขาอาจจะประกาศเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเที่ยวบินวันไหน เดี๋ยวเราก็คงรู้ตอนที่เขาประกาศนะครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 100 คนนะครับ อยู่ตัวเลขประมาณนี้แหละ ก็ แสดงความยินดีล่วงหน้าแล้วกันนะครับ คนที่ รอเที่ยวบินอยู่ ถ้าประกาศออกมาแล้วไม่มีรายชื่อตัวเองนะครับ ก็ใจเย็นๆนะ เพราะว่าอย่างที่บอกหลายครั้งว่ามันมี การที่ไม่ได้เรียงตามคิวแล้วนะครับทุกอย่างมันจะอยู่ที่ความพร้อมในการจับคู่นะครับระหว่างนายจ้างกับตัวเรานะครับว่าใครจะได้ไปก่อนไปหลังแล้วก็เรื่องเอกสารการเตรียมความพร้อมเรื่องการขอวีซ่านู่นนี่นั่นนะครับขอให้ลุ้นในรอบต่อไปนะครับในเดือนนี้ผมว่าน่าจะมี 400-500 คนได้บินแน่นอนนะครับ อีกข่าวนึงเนาะเป็นข่าวสุดท้ายละกันก็คนที่รอลุ้นคิวสัมภาษณ์เดือนเมษาคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าโอกาสที่จะ ไม่มีการสัมภาษณ์ในเดือนเมษาค่อนข้างเยอะนะครับก็ตอนนี้เหมือนจะมีข่าวลือบางกระแสเนาะผมก็เอาข้อมูลมาบอกกล่าวกันละกันว่าเจ้าหน้าที่อาจจะเรียกสัมภาษณ์แม้จะเป็นจำนวนน้อย อาจจะออกในสัปดาห์หน้านะครับหรือถ้าไม่มีก็ยังไม่หมดหวังนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเขาเรียกสัมภาษณ์ระหว่างวันที่18เป็นต้นไปเนี่ยเขาอาจจะประกาศต้นเดือนก็ได้เพราะพวกเรายังมีเวลาเตรียมตัวอีก2อาทิตย์เนื่องจากมันมีวันหยุดราชการเยอะแต่ปัญหาคือถ้าเจ้าหน้าที่ประกาศวันที่18บางคนอาจจะหารถที่จะเดินทางมาค่อนข้างลำบากนะครับยังไงก็ ขอภาวนานะครับว่าเจ้าหน้าที่อย่าเรียกสัมภาษณ์วันที่18นะครับเพราะว่าโอกาสที่จะหารถมันก็ค่อนข้างยากพอสมควรก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเดือนเมษาคิวสัมภาษณ์น่าจะยังไม่หมดหวังนะยังได้ลุ้นเรื่อยๆจนถึงต้นเดือนเมษายนนะครับที่เจ้าหน้าที่เขาจะประกาศได้เสมอ วันนี้ก็มีข่าวสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดไลค์ยอดติดตามที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ